คร
ครัับ
บ
วันนี้
วันนี้ พบกับช่อง Jack and Family
พบกับช่อง Jack and Family ครับ
ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ ผมมากับแม่
แม่อีกแล้ว วันนี้มาทำอะไร
อีกแล้ว นี่รสต้มยำแบบใหม่เลยนะครับ
คือ คืออะไร
คือ คือพริกทอดแบบรสต้มยำ
พริก
ไม่รู้จะเผ็ดเหมือน original ไหม
original กากหมูใช่ไหม
ใช่ ไม่รู้จะเผ็ดแค่ไหน
กากหมู original รีวิวมาแล้วรอบหนึ่ง
ใช่ใช่
รอบนี้ติดใจพี่แจ็คก็จะมารีวิวรสต้มยำให้อีกทีนึง
เพราะว่าขอให้แม่รีวิวสักทีอะ
มารีวิวกันนะ แกะละ
ละ
โอ้
ละ
ดมดิอืม
โอ้โหกลิ่นมันต้มยำเลย
นี่เพื่อนๆ เห็นหรือยัง วันนี้เราไม่มีข้าวนะ
นี่
เรามาจะแบบพริกทอดเรียว
เพราะว่าข้าวหมด
อู้รีวิวแบบเรียวๆเลยอะ
แม่ก่อนเลยแม่ก่อนเลยแม่ก่อนเลย
เอ้าทำไมแม่ก่อนอ่ะ
มันดูแม่ลองชิมดูก่อนว่ามันเผ็ดแค่ไหน เตรียมน้ำหอมก่อนเลย เอาน้ำมาก่อนเลยอุ้มน้ำมาไว้
อืม
นี่ป่ะ
เปรี้ยว กรอบ เปรี้ยวหอมเครื่องต้มยำ เปรี้ยวอ่ะ
กินบักกบเว้ยบัก
เปรี้ยวเปรี้ยว เฮ้ย อย่าป๊อตดิ อย่าเตรียมน้ำดิ
ไม่ได้ป๊อตเอาขอชิ้นเดียวขอชิ้นเดียว
พร้อมกันเลย ไม่ต้องชิ้นเดียว ไปเลยคำหนึ่ง ยิ้ม กินแล้วยิ้มด้วย
เปรี้ยวอ่ะ
เปรี้ยวไหมแล้วอะไรอีก
เผ็ดด้วย
เดี๋ยว อ้าว กินน้ำแล้ว <laughs> เอาอีกไหม อ่ะ นี่ รสต้มยำนะคะ เอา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 คำนึง
เออเออ เออ โอ้อันนี้เผ็ดกว่ารอบที่แล้วอีก
อร่อยนะ บอกว่าจะรีวิวกับข้าวเหนียวไก่พรุ่งนี้เช้าอ่ะ ก็ไม่ยอม นี่ก็สี่ทุ่มกว่าแล้ว เรามารีวิวของกินกันเนาะ อร่อยไหม อร่อยไหม
original มันอร่อยนี่ก็เลยเก็บเอาไว้กินกับข้าวเหนียวแทน
อืม อ๋ออ๋อกากหมู original อร่อย ก็เลยเก็บไปกินข้าวเหนียว แล้วอันนี้ไม่อร่อยเหรอ
โอ้โหเผ็ด แล้วก็เปรี้ยวด้วย
เอาแบบต้มยำเนาะ อร่อยดีนะ อืม ถ้าได้ข้าวสวยร้อนๆ ข้าวเหนียวร้อนๆเนาะ ได้เลย
โอ้ยเผ็ดหู
เอาคำนึงดิ เห็นกากหมูกินมาตั้งสามสี่คำ อันนี้กินนิดเดียวเอง
อืม
วันนี้ไม่สู้
เออ
โอเคพริกทอดแม่อีพิมพ์นะคะรสต้มยำ ต้มยำจริงๆไม่หยอก ปากแดงแล้ว
แล้วให้มันจบตรงนี้ก่อน
โอเคแค่นี้ค่ะแล้วเดี๋ยวเรามารีวิวรสอื่นให้ดูอีกนะคะบ๊ายบาย
เดี๋ยวไม่จบเลย
เป็นไร เผ็ดพริกทอดเหรอ แล้วอยากรีวิวทำไม เป็นไงล่ะเก่ง เก่งมาก <laughs>